ครับก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอาจารย์ Thiti Tharasuk ก็กลับมาพบกับท่านอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของการเปรียบเทียบกล้อง ผมอาจจะใช้คำว่า กล้องในฝันของหลายๆคน นะครับ เพราะว่าตอนนี้กล้องผมเชื่อว่าหนึ่งในกล้องที่หลายๆท่านกำลังเล็งอยู่ในกรณีของคนที่ ดูเหมือนจะจริงจังในเรื่องของการถ่ายภาพขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ ก็คงจะต้องมองกล้องทั้งสองตัวนี้ ตัวแรกก็คือ Sony A7 Mark II ซึ่งถือเป็นกล้อง เขาเรียกว่า Full Frame Mirrorless ตัวแรกๆที่มาบุกตลาด ซึ่งณปัจจุบันเนี่ย ราคา นะครับ ประกันศูนย์เอ่ยหรือประกันร้านเอ่ยก็ ตกลงมาพอสมควรพูดง่ายๆก็คือราคาประกันร้านเนี่ยสามารถหาได้ในราคาประมาณ 35,000 บวกลบ แต่ถ้าเกิดประกันศูนย์ก็อยู่ที่ 40,000 ต้นๆ อันนี้พูดถึงแค่เฉพาะ body อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็ราคา ตกลงมาเช่นกันก็คือตัว Fuji X-T2 นะครับ ผมพูดถึงตัว body สีดำนะครับ ถ้าเป็น body กราไฟต์หรือเป็นตัวสีบรอนซ์เนี่ยราคาก็จะสูงกว่า ทำไม X-T2 ซึ่งถือเป็นเรือธงหนึ่งในเรือธงของ Fuji ถึงได้ลดราคา ก็อย่างที่หลายคนทราบนะครับว่าตัว Fuji X-H1 เนี่ยเพิ่งเปิดตัวออกมาทำให้ตัว Fuji X-T2 จำเป็นจะต้องปรับราคาลงมา กล้อง 2 ตัวนี้มีจุดเด่นค่อนข้างเยอะสำหรับคนที่ต้องการที่จะซีเรียสในการถ่ายภาพขึ้นมาอีกหนึ่ง step ดังนั้นผมขออนุญาตทำการเปรียบเทียบหรือว่าแชร์ไอเดียให้กับสมาชิกทุกท่านได้รับทราบกัน กล้องทั้งสองตัวนี้แตกต่างกันนะครับในแง่ของตัวเซ็นเซอร์ เพราะว่าตัว Sony จะใช้เซ็นเซอร์ที่เป็น Full Frame ก็คือขนาด 35 มิลลิเมตรนะครับ ก็คือเท่ากับฟิล์มที่เราใช้ถ่ายกันโดยทั่วๆไป โดย 35 มิลลิเมตรก็คือวัดจากด้านทะแยงมุม นะครับ ซึ่งเขาก็จะได้พื้นที่นะครับเนี่ย ในตัวเซ็นเซอร์เท่ากับประมาณ 855.6 ตารางมิลลิเมตรนะครับ ให้จำว่าประมาณเกือบ 900 แล้วกันนะครับ ถ้าไปเปรียบเทียบกับตัว Fuji X-T2 ซึ่งใช้เซ็นเซอร์ APS-C ซึ่งเล็กกว่า นะครับ ก็พื้นที่ตรงเซ็นเซอร์เนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 370 จริงๆ มันคือ 368.2 ก็ตีไป 400 แล้วกัน นั้นถ้าเรามาคำนวณพื้นที่คร่าวๆเนี่ย เราก็จะสามารถบอกได้เลยว่าเซ็นเซอร์ทั้ง 2 ตัวนี้มันแตกต่างอยู่ประมาณเกือบ 50%เลยของพื้นที่ แต่ตัวพิกเซลนะครับ หรือตัวเขาเรียกว่าเซลล์รับแสงเนี่ยนะครับเขาจะอยู่ที่ 24.3 ล้านพิกเซลเท่ากัน ถามว่าการเท่ากันของตัวพิกเซลมันดีอย่างไร บนพื้นที่ที่ใหญ่กว่า ถ้าเกิดเราบรรจุพิกเซลเข้าไปเนี่ยนะครับ เวลาพิกเซลแต่ละพิกเซลทำงานเนี่ย มันก็จะส่งสัญญาณรบกวนถึงกันเนี่ยน้อยกว่า เพราะมันห่างกันมากกว่า ส่วนในตัวของเซ็นเซอร์ขนาดเล็กนะครับ ถ้าบรรจุจำนวนเซ็นเซอร์เข้าไปจำนวนเท่าๆกัน แน่นอนครับ มันก็จะเกิดสัญญาณรบกวนมากกว่า แต่ว่าทางตัวฟูจิก็ได้เคลมว่าตัวเซ็นเซอร์หรือตัวเซนเซอร์เขาเนี่ยนะครับสามารถที่จะลดสัญญาณรบกวนได้เป็นอย่างดี แล้วก็ให้ไฟล์ภาพที่มีคุณภาพที่เทียบเท่ากับกล้อง full frame ส่วนจะเป็นราคาคุยหรือไม่เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวทั้ง 2 ตัวนะครับ ISO เริ่มต้นแตกต่างกัน ตัว Sony เนี่ยจะเริ่มต้นที่ 100 ถึง 25,600 ส่วนตัว Fuji จะเริ่มต้นที่ 200 ถึง 12,800 ซึ่งก็แตกต่างกัน เขาเรียกว่าเท่าตัวเลย แต่อย่างที่ผมเคยเรียนให้ทราบนะครับว่าปกติใช้กันไม่เกินหมื่นอยู่แล้ว ดังนั้นการที่จะดันไปเกินหมื่นผมว่าอาจจะไม่มีความจำเป็นเท่าไหร่สำหรับตัวแฟนคลับของตัว Sony นะครับ ที่อาจจะมองในส่วนของสิ่งที่เป็นจุดเด่นของตัว Sony เอาแบบคร่าวๆ ก็คือเซนเซอร์ใหญ่กว่าแน่นอนครับ เซนเซอร์ใหญ่กว่าคุณภาพหรือ depth of field เวลาถ่ายออกมามันก็จะสวยงามมีมิติมากกว่า อันนี้ว่ากันตามทฤษฎีนะครับ แล้วก็ตัวกล้องเนี่ยก็จะมี image stabilization ซึ่งตัว Fuji ไม่มี ถามว่าสำคัญไหมผมบอกได้เลยสำคัญมากครับ แล้วก็ตัวเซนเซอร์นะครับ ก็ตัวพิกเซลเนี่ยตัวพิกเซลจะมีขนาดใหญ่นะครับ ตัวพิกเซลก็คือตัวรูรับแสงไอตัวเขาเรียกว่าเป็นไดโอดนะครับไดโอดรับแสง หรือจะเป็นประเภททรานซิสเตอร์รับแสงที่บรรจุอยู่ในสารกึ่งตัวนำเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วเป็นประเภทไหนนะครับ ก็จะมีขนาดใหญ่กว่า ซึ่งก็อาจจะเขาเรียกว่าเกิดปรากฏการณ์ threshold นะครับได้น้อยกว่า แล้วก็ตัวโซนี่จะมี NFC NFC ก็คือถ้าเอาเรามือถือไปแตะเนี่ยนะครับ เอาไปแตะที่ NFC ชนกันมันก็จะ connect กันได้ง่าย ตัว Sony มี headphone jack แต่ตัว Fuji ไม่มี ถามว่า Headphone Jack มีความจำเป็นไหม ผมเชื่อว่าสำหรับคนที่ถ่ายรูปแล้วต้องการมอนิเตอร์เสียงจำเป็นมากนะครับ แล้วก็ตัวกล้อง Fuji เนี่ยจะมีเขาเรียกว่า buffer ในฝั่งของ JPEG เนี่ยเยอะกว่า พูดง่ายๆก็คือถ่ายภาพได้ดีกว่า ก็คืออัตราส่วนระหว่าง 52 ต่อ 32 ช็อต อันนี้คือจุดที่ Sony มีความโดดเด่นมากกว่าตัว Fuji ที่มาดูในฝั่ง Fuji บ้าง Fuji ก็จะถ่ายวิดีโอ 4K ได้ นะครับ ตัว Sony ถ่าย 4K ไม่ได้นะครับ ถ่ายได้สูงสุดก็คือเป็น Full HD นะครับ แล้วก็ตัวกล้อง Fuji เนื่องจากเขาเรียกว่า Fuji ได้ดีไซน์ตัวฮาร์ดแวร์มาค่อนข้างดี ดังนั้นเวลาเปิดเนี่ยนะครับ เวลาเริ่มกดปุ่มเปิดปุ๊บจะใช้เวลาสั้นกว่านะครับของตัว Sony เขาเคลมว่า 1 วินาทีต่อ 1.7 วินาที นะครับ แล้วก็ตัว shutter lag นะครับ shutter lag เนี่ยของ ตัว Fuji จะ lag น้อยกว่าอยู่ที่จุด05 วินาที แต่ของ Sony จะอยู่ที่จุด22 วินาที นะครับ อัตราขยายนะครับของ Viewfinder ของตัว Fuji จะได้เปรียบเล็กน้อยอยู่ที่จุด 77x แต่ของตัว Sony จะอยู่ที่จุด 71x นะครับ ตัว Fuji เนี่ยรองรับ Dual Card Slot ซึ่งถ้าในการถ่ายภาพมืออาชีพผมว่ามีความจำเป็น เพราะว่าบางครั้งเราอาจจะเซตให้สล็อตแรกเป็นสล็อต จะเซฟวนก็ได้นะครับ ให้สล็อต1เต็มแล้วค่อยไปสล็อต2หรือว่าจะให้เป็นการ backup ก็คือเซฟทั้ง 2 ไฟล์ก็ได้เหมือนกัน ในกรณีที่เรารับจ้างถ่ายภาพเนี่ย นะครับ ภาพมันพลาดไม่ได้นะครับ ถ้าการ์ด1พังซึ่งมีโอกาสน้อย แต่ถ้ามันพังได้มันก็ยังมีการ์ดสำรองนะครับอันนี้พูดถึงกรณีที่มี Dual Card Slot นะครับ แล้วก็ ตัว Fuji จะถ่ายภาพ JPEG นะครับได้เร็วกว่าคำว่า JPEG เร็วกว่าก็คือเป็นการถ่ายภาพต่อเนื่องได้ 13.7 แต่ของ Sony จะได้ 5 เฟรม per sec โอ้แตกต่างกันเกือบ 3 เท่านะครับ ตัว RAW ก็เช่นกัน นะครับ แล้วก็ตัว Fuji มีฟังก์ชัน slow motion video แต่ว่าตัว Sony ไม่มี แล้วก็ตัว Speed นะครับ shutter ของ Fuji ดันไปได้ถึง1ส่วน32,000 แต่ของตัว Sony ได้1ส่วน 8,000 นะครับ นั่นก็คือ มุมมองจุดที่คล้ายกันนะครับ จุดร่วมที่ถือว่าเป็นจุดแข็งของทั้ง 2 ตัวเลยก็คือระบบการโฟกัสภาพที่ไวนะครับ แล้วก็ มีฟังก์ชันนะครับ Panorama นะครับ แล้วก็ Built-in Wi-Fi นะครับ แล้วก็ตัวเซนเซอร์เนี่ยก็เป็น Phase Detect นะครับ แล้วก็มี external mic jack แล้วก็มี HDMI out แล้วก็มี hot shoe ที่ต่อแฟลชนอกได้ จากนั้นก็มีฟังก์ชัน B นะครับ ซึ่งสามารถถ่ายสำหรับกรณีของ long exposure หรือว่ากดค้างนะครับ ไว้เพื่อจะรับแสงได้นานๆ จุด weak ของทั้ง 2 ตัวนะครับ ซึ่งถือว่าเป็น จุดที่ หลายคนชอบพูดก็คือทั้ง 2 ตัวเนี่ยจะไม่มีนะครับ built-in Bluetooth ไม่มี GPS นะครับ ก็คือไม่สามารถบอกตำแหน่งได้ แล้วก็ไม่มี external flash นะครับมันเป็นจุด เขาเรียกเป็นจุด weak เดี๋ยวเรามาดูจุดอื่นที่จะเปรียบเทียบกันบ้างนะครับ เราจะมาลงลึกในตัวสเปคกันว่าทั้ง 2 ตัวมีสเปคที่แตกต่างกันอย่างไรบ้าง นะครับ เอาแบบคร่าวๆแล้วกัน ราคาเปิดตัวเนี่ยของทั้ง 2 ตัวเนี่ยพอๆกันนะครับ ถ้าราคาเปิดตัวนะ ของทั้ง 2 ตัวพอๆกัน แล้วก็ตัวกล้องของตัว Sony จะหนักกว่า Fuji เล็กน้อยนะครับ ตัว Sony จะหนักประมาณ 930 กรัม แต่ของตัว Fuji X-T2 จะหนักอยู่ที่ 817 กรัม ก็คือหนักกว่ากันประมาณสัก100เศษๆนะครับ ไซส์หรือ Dimension เนี่ยของตัว Sony จะใหญ่กว่า นะครับ ทั้งในแง่ของความกว้าง ความยาว ความสูงนะครับ ทั้งสองตัวไม่มีระบบที่เรียกว่า waterproof ดังนั้นก็กันได้แค่ฝุ่นละอองโดยทั่ว ๆ ไป ทั้งสองตัวใช้เซ็นเซอร์เหมือนกันประเภท CMOS นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวนะครับ ผมขอดูรายละเอียดสเปคก่อน แล้วก็ตัว Color Filter หรือตัวประเภทของการจัดเรียงลำดับของตัวฟิลเตอร์เนี่ยของเขาของ Sony จะเป็นแบบ RGBG นะครับ แต่ของ Fuji จะเป็น X-Trans CMOS 3 นะครับ แล้วก็ทั้งกล้องทั้ง 2 ตัวมีระบบ Self Cleaning Self Cleaning ก็คือเปิดปิดปุ๊บ มันก็จะทำการเขาเรียกว่าทำความสะอาดตัวเซ็นเซอร์ ซึ่งทำให้ตัวเซ็นเซอร์สามารถที่จะดูแลได้ง่ายขึ้น กล้องทั้ง 2 ตัวนะครับ สามารถถ่ายภาพ JPEG แล้วก็ RAW ได้ที่ 14 บิต นะครับ แล้วก็ Solution ถ้าเกิดกล้อง Sony เนี่ยเรานำไปถ่าย Full Frame นะครับไม่ใช่ครับ Full HD นะครับ ซึ่งเขา Sony เนี่ยออกมาก่อนมันจะถ่ายตัว 4K ไม่ได้ ตัว Full HD ของตัว Sony ก็ถ่ายได้ทั้ง 60 เฟรม 30 เฟรม แล้วก็ 24 นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นของตัว Fuji ก็จะถ่าย Full HD ได้ที่ 120 100 60 50 30 25 ซึ่งก็จะมีความ หลากหลายมากกว่า ถ้าคุณจะเลือกงานวิดีโอนะครับ ผมแนะนำเลยว่าจากสเปคเนี่ยคุณต้องไป Fuji แต่ถ้าคุณอยากจะเลือก นะครับ งานถ่ายภาพนิ่งนะครับ คุณอาจจะเอียงมาทางด้าน Sony นะครับ เพราะกล้องทั้งสองตัวเนี่ยก็จะมีจุดที่โดดเด่นแตกต่างกัน ทีนี้เรามาดูเมาส์บ้างนะครับ ของตัว Sony เราจะเรียกว่าเมาส์ E นะครับ ตัว E แต่ถ้าเกิดเป็น Fuji เขาจะเรียกเมาส์ X นะครับ ซึ่งก็ เวลาใครจะเรียกซื้อเมาส์เนี่ยเราก็ดูนะครับเป็นเมาส์ E หรือเมาส์ X นะครับ ซึ่งโดยปกติเนี่ยตัว สมัยก่อน Sony เขาจะเรียกมีชื่อเมาส์ว่าเป็น NEX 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 นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเวลาคนซื้ออะแดปเตอร์ก็คงจะเลือกซื้อให้ถูกนะครับกับสเปคด้วยแล้วกัน ทีนี้ผมก็อยากที่จะมา ดูคุณภาพของไฟล์ภาพนะครับ อันนี้เป็นเว็บไซต์ต่างประเทศนะครับ ที่เขามีการวิจารณ์เกี่ยวกับไฟล์ภาพ นะครับ มีการถ่ายภาพที่เป็นระดับ ISO 100 ของตัว Sony เปรียบเทียบกับ ISO 200 ของตัว Fuji X-T2 ใน ISO 100 เนี่ย เท่าที่ผมดูภาพนะครับ ก็โทษทีเมื่อกี้ผมคลิกไปทาง Fuji X-T20 เดี๋ยวผมจะเล่าอีกทีว่าทำไมถึงต้องมีโชว์ Fuji X-T20 ตัวคุณภาพของภาพที่ ได้นะครับตัวคุณภาพของภาพของตัว Sony ซึ่งเป็น Full Frame ก็จะให้ คุณภาพของภาพหรือ Contrast นะครับที่ดีกว่า ตั้งแต่ ISO ต่ำยัน ISO สูงดังนั้นถ้าเกิดคุณอยากจะเอา Fuji ไปเปรียบเทียบนะครับ APS-C อาจจะต้องไปเปรียบเทียบกับกล้อง Full Frame ขนาดกลางๆนะครับ เพราะว่า Sony เขามีระบบการจัดการไฟล์ที่ดี ทีนี้มาถ้าเราต้องมาเลือกกันนะครับ ว่าเราอยากที่จะ เล่นตัวไหนดี อันนี้มันเป็นประเด็นที่หลายคนสนใจว่าเอ๊ะเราจะเลือกตัว Sony นะครับ A7 Mark II หรือเราจะไปเลือก Fuji X-T2 นะครับ ผมก็เคยมีโจทย์แบบนี้เช่นกัน เอาง่ายๆนะครับ ถึงแม้ว่า Fuji จะทำการโปรโมตตัวเองว่าสามารถสร้างเซ็นเซอร์ขนาด APS-C ให้มีคุณภาพใกล้เคียงกับตัว เซ็นเซอร์ขนาด Full Frame นะครับ แต่ถ้าคนคิดจะเล่นกล้องนะครับ แล้ว อยากจะไปให้สุดทางจริงๆนะผมว่าสุดท้ายคุณก็ต้อง อยากจะได้กล้อง full frame นะครับมาติดไม้ติดมือนะครับมาใช้ด้วยกัน ทุกคน ดังนั้นการที่คุณจะตัดสินใจเอาเงินไปซื้อกล้องตัวหนึ่งเนี่ยผมคิดว่า ถ้าเกิดอยากจะให้ดันไปสุดจริงๆในงบประมาณ 35,000 บาทบวกลบเนี่ยผมว่าการเลือกกล้อง full frame น่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในแง่ของการถ่ายภาพทั่วไป แต่ถ้าคุณซีเรียสในเรื่องของการถ่ายวิดีโอ คุณก็คงไม่มีทางเลือกที่จะต้องไป ทาง Fuji X-T2 ทีนี้ก็มีการเขาเรียกว่า มีการวิจารณ์นะครับกล้องทั้งสองตัวว่าในมุมมองของคนถ่ายภาพเนี่ยเขามองกันอย่างไร ในมุมมองของ Sony นะครับในจุดเด่นของ Sony ก็คือเขามีกันสั่น 5 แกน ซึ่งถ้าใครเคยชม วิดีโอสาธิตกันสั่นนะครับของตัว Olympus ก็คงจะทราบดีอยู่แล้วว่ามันดีมากน้อยขนาดไหน และคุณจำเป็นจะต้องมีหรือไม่ นะครับ แล้วก็ตัว คุณภาพนะครับของ การถ่ายภาพของหรือวิดีโอของตัว Sony เนี่ยA7 Mark II ก็ได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้นรวมทั้งระบบ โฟกัสด้วยนะครับ แต่เนื่องจากอย่าลืมนะครับว่าถ้าคุณต้องการความใหม่สดเนี่ยนะครับแล้วคุณไม่แคร์เซนเซอร์ ณ ปัจจุบันเนี่ยตัว Sony A6500 นะครับจะมีระบบฟังก์ชันที่ดีกว่านะครับตัว A7 Mark II เพราะว่ามันใหม่กว่า แต่มันเป็นเซนเซอร์แบบ APS-C ข้อเสียนะครับที่ตัว ช่างภาพมีการวิจารณ์ของตัว Sony ก็คืออันดับแรกเลยเรื่องแบตเตอรี่ แบตเตอรี่เนี่ยเขาบอกว่าแย่มากนะครับ พึ่งพาได้ยากถ่ายได้น้อยนะครับนี่เป็นจุดอ่อน ซึ่ง Sony ก็ทราบดีก็ทำการปรับปรุงนะครับไปในเวอร์ชันของ A7 Mark III ซึ่งก็จะมีราคาเท่าตัวนะครับของตัว A7 Mark II นะถ้าใครมีงบไม่จำกัดก็ไปมองในอีกมุมหนึ่งนะครับ ก็จะราคาจะแพงกว่านี้เท่าตัวประมาณนะครับประมาณเท่าตัว แต่เกิดคุณมองในแง่งบของ 35,000 บาทบวกลบเนี่ยผมคิดว่าตัวนี้ก็มีความเหมาะสมนะครับ ลองมองในฝั่งของตัวฟูจิบ้างฟูจิหลายคนก็บอกว่าให้คุณภาพของภาพที่ดีนะครับ ISO performance ที่ดี แล้วก็ถ่ายวิดีโอ 4K ได้ แต่ว่าในส่วนของการโฟกัสเนี่ยหรือว่าแบตเตอรี่ก็ยังเป็นปัญหาสำหรับช่างภาพมืออาชีพเช่นกัน อันนี้เรามาฟันธงกันเลยดีกว่านะครับ ถ้าเป็นผมนะครับ ถ้าผมไม่ อยากจะซื้อกล้องใหม่สักตัวหนึ่งแน่นอนครับเราก็อยากจะไปให้สุดๆไปให้สุดๆในงบประมาณ 35,000 บาทบวกลบก็คงจะต้องฟันธงไปที่ Sony แน่นอนแต่คุณก็จะขาดในแง่ของวิดีโอ 4K ซึ่งถ้าคุณไม่แคร์ 4K ผมคิดว่าตัว Sony น่าจะเป็นทางออกให้คุณได้อย่างดีนะครับเพราะเขาจะให้เซ็นเซอร์ที่มีขนาดใหญ่กว่านะครับ Depth of Field ที่ดีกว่าแล้วก็การใช้งานในระดับฟังก์ชันที่คุ้มค่าเพียงพอ นะครับแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะไปเลือก ตัว Fuji ไม่ว่าจะเป็นเหตุผลใดๆก็ตามหรือฟังก์ชันการใช้งานการถ่ายวิดีโอ นะครับตอนนี้ณปัจจุบันเนี่ยตัว X-T2 จะอยู่ที่ประมาณ 35,000 บาทบวกลบเช่นกันนะครับใกล้เคียงกับตัว Sony แต่ประเด็นก็คือว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนถ่ายภาพน้อยนะครับเป็นคนถ่ายภาพน้อย แล้วก็ฟังก์ชันเยอะแยะปุ่มเยอะแยะเนี่ยคุณไม่สนใจเลยผมมีทางเลือกให้กับคุณนะครับในราคาที่แตะถูกลงประมาณ10,000 กว่าบาทนั่นก็คือตัว Fujifilm X-T20 ใช้เซ็นเซอร์ตัวเดียวกันกับ X-T2 ฟังก์ชันการทำงานนะครับสำหรับการถ่ายภาพโดยปกติ cover หมดเลยนะครับเหมือนกับถ้าคุณถ่ายภาพพื้นฐานโดยทั่วไปไม่ปรับแต่งกล้องมากตั้ง auto อย่างเดียวหรือ manual นานๆครั้งนะครับผมคิดว่า คุณไม่ต้องลงเงินไปถึงขนาด 35,000 บวกลบหรอกครับเพื่อจะซื้อ X-T2 เพราะว่าตัว XT20 ก็ตอบโจทย์แล้วอย่างน้อย XT20 ตามสเปคเนี่ยนะครับ ในกระดาษมันก็ดีกว่า XT100 ซึ่งราคาปัจจุบันแพงกว่ามันก็ดีกว่ากล้องในหลายๆรุ่นนะครับใน segment เดียวกันนะครับนั่นคือ คำตอบนะครับไม่แน่ใจว่าถูกใจหรือไม่แต่ผมบอกได้เลยว่ากล้องทั้ง2ตัวนี้ไม่ว่าจะเป็น Sony A7 นะครับ Mark II กับตัว Fuji X-T2 เนี่ยถือว่าเป็นกล้องที่มาแรงแล้วก็หลายคนให้ความสนใจณปัจจุบันนี้ก็หวังว่าคงจะได้ไอเดียไปไม่มากก็น้อยนะครับขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่ติดตามสวัสดีครับ